สวัสดีค่ะ ชื่อนงลักษณ์ พันพรหมธาดาค่ะ จากคณะพัฒนาสังคมและยุทธศาสตร์การบริหารนิด้าค่ะ ก็คือนึกถึงครั้งแรกเลยก็คือเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ มันจะสามารถทำให้เกิดสมดุลในการพร้อมรับในการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วสิ่งนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะนำมาปรับพร้อมใช้ในการทำงานด้วย แล้วก็การดำรงชีวิตประจำวันด้วยค่ะ การพัฒนาที่ยั่งยืนที่สามารถทำได้ก็คือ คิดว่าคิดถึงตัวเองก่อนค่ะ ก็คือการพัฒนาสมรรถนะของตัวเอง ค้นคว้าหาความรู้ แล้วนำสิ่งที่ได้ค่ะมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนางานให้ดีขึ้น พี่จะอยู่ในมุมที่เป็นผู้สนับสนุนก่อให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมนั้น ก็คือจะเกิดโครงการพัฒนาศักยภาพในการทำงานค่ะ เพื่อให้นักวิจัยเนี่ยนำวิจัยที่ได้แล้วก็มาต่อยอดพัฒนานวัตกรรมนั้นสู่การใช้ประโยชน์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือจะเกิดเครือข่ายความร่วมมือค่ะ แล้วก็สามารถต่อยอดนวัตกรรมสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ สุดท้ายแล้วเราก็นำสิ่งที่ได้ค่ะมาจดทรัพย์สินทางปัญญา มันก็จะสามารถ พัฒนาแล้วก็ต่อยอดสิ่งที่เราคิดแล้วก็เราทำได้ค่ะ สิ่งที่ได้นะคะก็คือเป็นการพัฒนานักวิจัยค่ะ เราจะเคยได้ยินว่าวิจัยที่ได้ก็นำไปขึ้นหิ้ง อันนี้เราก็จะปรับแนวคิดใหม่ค่ะ เราก็จะนำสิ่งนั้นมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ ก็เท่ากับว่าเราได้พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไปหนึ่งคน ก็จะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปถึงสังคมแล้วก็ระดับประเทศได้ค่ะ เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็ คิดว่าตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองด้วย แล้วก็ทำให้เรารู้จักปรับเปลี่ยนมุมมอง รู้จักปรับเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างกรอบแนวคิดในการทำงานของตัวเอง ปรับให้เป็นระบบแล้วก็สามารถทำได้ดีขึ้นค่ะ เหมือนกับเรามองหาร้านตัดสูทร้านหนึ่งอะค่ะ แล้วเราคิดว่าเราเดินออกจากร้านแล้วอะเราต้องการให้สูทที่เราใส่นั้นเป็นยังไง ก็เลยมีความคิดว่านั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องการตอบโจทย์สิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าเราเดินออกไปแล้วอะเราจะเป็นคนเช่นไรค่ะ